โอเค ครับ เดี๋ยวมี
ครับเรียบร้อยครับ
สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
ถึงวัด จะทำโบสถ์ตรงนี้ครับ แต่นี่เราแต่
นี่นี่พระประธานเป็นพระสมัยอยุธยาช่วงปลายเลยแต่หลังจากหลวงพ่อโต
จะได้มีที่อยู่ที่อาศัยเพราะสร้างที่ดิน
เรียนกะขึ้นมานอนบนดาดฟ้าบน
ให้พี่รัฐเป็นผู้จัดการเลยนะ ให้นารัฐเป็นผู้จัดการ
พี่รัฐพี่รัฐพี่รัฐ โอ้ลึกนะครับตอนตอนนี้ลึกแน่ดู ปกติไม่ไม่ลึกเท่าไหร่แต่เป็นปกติ ครับขอบคุณครับ
นี่หลายวันแล้ว
ท่านสมาชิกวุฒิสภา
เดือนได้แล้ว
ครึ่งเดือนได้แล้วนะตั้งแต่ลูกแรกนะยี่แปดนะยี่แปดยี่เก้านะลูกแรก ครับผม ละสองชุดสามชุดใช่ไหม สามสามยาอ่อน อ่ะถอยหลังมาหน่อย
ครับ
ครับ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นกำลังใจให้กันนะ
ครับ โชคดีนะครับครับผมสวัสดีครับ อ่าไป
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของ พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ซึ่งอยู่ในดวงใจของปวงชนชาวไทย วันนี้ก็ ด้วยพร้อมด้วยร่วมด้วยช่วยกันกับกลุ่มเพื่อนประชาชาติจังหวัดนนท์นะครับ
ครับ
ซึ่งเรามาร่วมกันแจกของ ให้กับพี่น้องประชาชนน้ำท่วม นะครับ ริมแม่น้ำปทุมนะครับ
ครับ
ทั้งวัดสิงห์และก็วัดสแก
ครับ
นะครับ อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมนะครับ ซึ่งวันนี้เราเรามาร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจ
ครับ
ถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยกันครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ